สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาวะสมาธิสั้นหรือ ADHD ให้ลึกขึ้นอีกนิดนะคะ โดยจะอิงจากประสบการณ์ตรงของคุณพี่สุรเชษฐ์คังมิมิตรที่เขียนเล่าไว้ในบทความค่ะ
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะบางทีพฤติกรรมที่เราเห็นกันอย่างไม่ค่อยมีสมาธิอยู่ไม่นิ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ อาจจะถูกมองว่าเป็นแค่นิสัยส่วนตัวไป
ครับ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นอาการของ ADHD ก็ได้ ซึ่งส่งผลกับชีวิตเขาจริง
คำว่า attention deficit hyperactivity disorder นี่ ชื่อมันก็บอกนะคะ ว่ามีทั้งเรื่องสมาธิ แล้วก็เรื่องอยู่ไม่ได้นิ่ง แต่จริง ๆ อาการมันกว้างกว่านั้น
ๆ ใช่ครับ คืออย่างที่คุณหมอปราณีปวีณชนาเขียนไว้ในหนังสือ โลกของเด็กสมาธิสั้น ท่านแบ่งอาการหลักๆ เป็น 3 ด้านเลยนะครับ ด้านแรกคือ อยู่ไม่นิ่ง หรือ hyperactivity
อันนี้คือพวกที่ต้องขยับตลอดเวลา ลุกเดินบ่อย พูดเยอะๆ ทำนู่นทำนี่หลายอย่าง แต่ไม่เสร็จสักทีแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีด้านเหม่อลอย หรือ inattention
อ๋อ อันนี้จะตรงข้ามกันหน่อย คือ สมาธิหลุดง่าย วอกแวกง่าย ขี้ลืม ไม่ค่อยรอบคอบ เบื่อง่ายๆ หรือวางแผนไม่เก่ง
ครับผม และสุดท้ายคือ หุนหันพลันแล่น ใจร้อน หรือ impulsivity กลุ่มนี้ก็จะอารมณ์ร้อน ตัดสินใจเร็วทำอะไรเร็วๆ รอไม่ค่อยเป็น
แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่า ไม่ใช่ทุกคนต้องมีครบทั้ง 3 ด้าน บางคนอาจจะมีแค่อย่างเดียวหรือ 2 อย่าง แล้วก็อาจจะมีภาวะอื่นร่วมด้วยก็ได้ เช่น LD หรือวิตกกังวล
ถูกต้องครับ การวินิจฉัยนี่ต้องให้แพทย์ทำเท่านั้นนะครับ อย่างในบทความของคุณพีเนี่ยเขามีภาวะ High Functioning Autism ร่วมกับ ADHD ครบทั้ง 3 ด้านเลย ประสบการณ์เขาน่าจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ด้านอยู่ไม่นิ่ง กันก่อนเลยไหมคะ คุณพีเล่าว่ายังไงบ้าง
ครับ เขาเล่าว่าตอนเด็กๆ เนี่ยคืออยู่เฉยๆ ไม่ได้เลย ถ้าโดนบังคับให้นั่งนิ่งๆ เนี่ยครับ มือเท้าก็จะขยับยุกยิกไปหมด หรือไม่งั้นใจก็ลอยไปคิดเรื่องอื่น
เป็นคนคิดเยอะไอเดียเยอะด้วยใช่ไหมคะ แต่ทำไม่เสร็จ
ใช่เลยครับ คิดนู่นคิดนี่ได้เยอะแยะ แต่พอลงมือทำจริง ๆ กลับทำไม่ค่อยจบ อย่างการทำการบ้าน ก็อาจจะทำวิชานี้แป๊บสลับไปอีกวิชา หรืออ่านหนังสือก็อ่านหลายเล่มพร้อมกัน แต่ไม่จบสักเล่ม
อืม พอนึกภาพออกเลยค่ะ แล้วตอนนี้ล่ะคะยังเป็นอยู่ไหม
ก็ยังเป็นอยู่บ้างนะครับ เขาบอกว่ายังชอบอ่านหนังสือสลับเล่มอยู่ หรือเวลาทำงานเนี่ยก็ต้องหาจังหวะพัก ลุกเดินบ้าง อาจจะทุกๆ 15 นาที ต้องหาวิธีลุกแบบเนียนๆหน่อย
เช่น ไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆ อะไรแบบนี้
ครับ ประมาณนั้นเลย ที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าต้องเคลื่อนไหวร่างกาย เช่น เดินหรือขยับตัวเนี่ย ถึงจะคิดงานออก สมองมันแล่นตอนได้ขยับ เหมือนการอยู่ไม่นิ่งมันช่วยเรื่องความคิดเขานะครับ
โห เป็นมุมที่น่าสนใจมากค่ะ ไม่ใช่แค่ไม่มีสมาธิเฉยๆ แต่เป็นการช่วยคิด ทีนี้มาดูด้านเหม่อลอยบ้าง อันนี้น่าจะเจอกันบ่อย
ครับ เรื่องขี้ลืมนี่ชัดเลย ลืมง่ายมากจำอะไรไม่ค่อยหมด จดไว้ก็ลืมว่าจดเรื่องอะไร ต้องใช้นาฬิกาปลุกช่วยเตือนตารางเวลาตลอด
มีเรื่องจำคำสั่งผิดพลาดด้วยใช่ไหมคะ แบบแม่ให้ซื้ออย่างไปซื้ออีกอย่าง จนคนอื่นอาจจะมองว่าเอ๊ะ นี่ไม่ใส่ใจฟังหรือเปล่า
ใช่ครับ แล้วก็รวมถึงความไม่รอบคอบด้วย ทำงานละเอียดละเอียดไม่ค่อยได้ หรือบางทีก็ดูซุ่มซ่ามทำของตกของพังโดยไม่ตั้งใจ
ตอนเรียนเป็นไงคะ เห็นว่าจดไม่ค่อยครบ
ครับ เพราะใจลอยไปแล้ว สมาธิจะอยู่ได้จริง ๆ แค่ประมาณ 15 นาทีเอง ถึงตัวจะนั่งมองครูแต่ใจอาจจะคิดไปถึงเรื่องอื่นแล้ว โดยเฉพาะเรื่องที่ชอบมากๆ พอครูเรียกถามทีก็จะตกใจเลย เพราะเหมือนไม่ได้ฟังอยู่ตรงนั้น
ฟังดูแล้วด้านเหม่อลอยนี่กระทบเยอะเหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นเลย
จริงครับ มาถึงด้านสุดท้ายกันบ้าง หุนหันพลันแล่น ใจร้อน หรือ impulsivity คุณพีบอกว่าปกติเขาไม่ใช่คนใจร้อนง่ายนะ แต่ถ้ามีอะไรมากระตุ้นเนี่ย จะคุมอารมณ์ยาก หรือถ้าโกรธก็จะโกรธนานกว่าปกติ
เห็นชัดตอนเล่นเกม
ใช่ครับ ตอนเล่นเกมนี่ชัดเลย แล้วก็มีความเร็วเข้ามาเกี่ยวด้วย คือทำอะไรเร็วไปหมด กินข้าวเร็ว ทำงานเร็ว เขียนเร็ว
ซึ่งความเร็วนี้ก็อาจจะนำไปสู่ความผิดพลาด ความไม่รอบคอบได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ อ่านหนังสือก็อ่านเร็ว กวาดตาอ่าน บางทีก็ข้ามบรรทัดตกหล่นไปบ้าง
แล้วเรื่องการรอคอยล่ะคะ เห็นว่ารอไม่ค่อยได้
ครับ หงุดหงิดง่ายมากเวลารอคิวนานๆ ตอนเด็กๆอาจจะแสดงออกมาชัดเจนเลย พอโตขึ้นก็พยายามเก็บอาการ แต่ถ้าเลี่ยงได้ก็จะไม่รอเลยครับ อาจจะมีอาการกระสับกระส่ายให้เห็นบ้าง เช่นเดินไปเดินมา บิดตัวไปมา หรือถามซ้ำๆ
การสื่อสารก็มีผลกระทบด้วย อย่างเรื่องพูดแทรก
อ่าใช่ครับ พูดแทรกหรือถามคำถามทันทีโดยไม่รอให้อีกฝ่ายพูดจบ เพราะถ้าไม่ได้พูดจะรู้สึกอึดอัดมาก เขาบอกว่าบางทีต้องหยิกมือตัวเองไว้เลย
โอ้โห ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้คนอื่นก็อาจจะมองว่าไม่มีมารยาทได้ง่ายๆเลยนะคะ
ครับ อาจจะถูกมองแบบนั้นได้ แล้วก็มีเรื่องพูดเร็ว พูดรัวๆ ไม่เว้นจังหวะด้วย อันนี้เป็นตอนวัยรุ่น
ฟังประสบการณ์ของคุณพีแล้วทำให้เห็นภาพรวมของ ADHD ทั้ง 3 ด้านชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ
ครับ แต่อย่างที่บอกตอนต้นนะครับ นี่เป็นแค่ประสบการณ์จากคนคนหนึ่ง ซึ่งแต่ละคนที่มีภาวะ ADHD เนี่ย ก็จะมีลักษณะเฉพาะตัว มีความท้าทาย และมีวิธีรับมือที่ต่างกันไป
ใช่เลยค่ะ และมีประเด็นสำคัญที่คุณพี่ทิ้งท้ายไว้ในบทความที่อยากจะย้ำกันอีกครั้ง ก็คือ โรคทางพัฒนาการ ยิ่งรู้เร็ว รักษาเร็ว ยิ่งได้เปรียบ
สำคัญมากครับ การที่เราสังเกตเห็นสัญญาณบางอย่างได้เร็ว แล้วพาไปรับการประเมินหรือรับความช่วยเหลือที่เหมาะสมเนี่ย มันช่วยได้เยอะจริง
ดังนั้นคำถามที่เราอยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ พอเราได้เข้าใจความรู้สึกนึกคิด ความท้าทายจากมุมมองของคนที่มีภาวะ ADHD มากขึ้นแล้วเนี่ย มันจะช่วยเปลี่ยนมุมมอง หรือวิธีการสนับสนุนของสังคมเราได้ยังไงบ้างคะ
ครับ เพื่อที่เราจะได้มองให้ลึกกว่าแค่พฤติกรรมที่เห็นภายนอก แล้วก็เข้าใจคนกลุ่มนี้ได้อย่างแท้จริงมากขึ้นนะครับ